ไม่มีใครอธิบายให้หน่อยเหรอ
อืม
ไม่มีใครอธิบายให้หน่อยเหรอ
อืมฮะ
หมายถึงว่า เอ้า
โอเค
เอา คุณพลอยพี่
พี่แหละลูกค้าใครลูกค้าใคร
คุณพลอย คุณพลอยช่วยหน่อยไป
ไม่มีอ่ะ หนูบอกแล้วหนูไม่เอาสินค้า
ไม่มี
โอเคชุดแรกนะ อธิบายให้
ฮะ อธิบายนี้
พี่ ได้
อ้าว
ไม่ใช่แบบว่าอธิบายว่าระหว่างนวดอะต้องมีคน
อืม นุ้ย
อันนี้สอบไม่ใช่นุ้ย
อ่า
หมายถึงว่า นุ้ยก็ได้แต่หมายความว่าครั้งถัดไปถ้าลูกค้านวดอะ
อ่า ต้องเป็นเขา
ต้องมีคน อธิบายว่าลูกค้ากำลังใช้อะไรงั้นเราสาดน้ำกรดไหม
อืม อืม
ปกติก็จะพูดเห็นนั่งฟังอันนี้อยู่ <laughs> เลยเงียบ
ไม่ ไม่เห็น
เอาพูดเลยพูดเลย
พอดีเขา โอเคได้กลัวพี่ฟังนะพี่อย่าหลับนะพี่นะ
ไม่ละ
ตัวนี้จะเป็น Deep Cleanser นะคะ
เอออย่าหลับนะ โอเค
จะใช้
เป็นขั้นตอนแรก
ตอนที่หน้าเราแห้งหลังจาก กลับมาจากทำงานนะคะ ก่อนจะล้างหน้าด้วยโฟมแล้วก็ตัวนี้เป็นการดึงไขมันชั้นลึกอะค่ะ พวกสิ่งสกปรกที่อยู่ภายใต้ผิวหนังลึกๆอะค่ะ เป็นการดึงให้เขาออกมานะคะ ก็จะใช้ เริ่มแรกมันจะเป็นเนื้อวิปครีมค่ะ ก็ปล่อยไว้สัก1 นาทีมันก็จะเป็น oil แตกตัวเป็นน้ำมันให้เรานวดได้อะค่ะ
อืม
เราก็ใช้การนวดในขั้นตอนนี้อย่างน้อย3 นาทีนะคะ
เราไปทำเองก็ไม่เหมือนเขาทำอ่ะ
ไม่เกี่ยว
อย่างน้อย3 นาทีนะคะแล้วก็จะนวดอย่างเงี้ยค่ะวนไปเรื่อยๆ
มันเขาเรียกว่า 365วันใช้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยในเรื่อง
มันไม่เกี่ยวว่าใครทำ ต้องทำทุกวันเดี๋ยวมันจะเก่งเอง
สิว อุดตันนะคะ
อ๋อ
ที่เป็นหัวแข็งๆ
มัน
หรือว่าสิว
มือ
ไม่จำเป็นค่ะแค่เราทา
ข้าวสาร เม็ดผดมันก็จะออกในขั้นตอนนี้ค่ะ
จุดประสงค์ของมันคือเราอยากให้ลูกค้าเอากลับไปใช้ที่บ้าน
แต่ถ้าในผู้หญิงที่แต่งหน้าจัดๆอะต้องใช้2
ไหม
รอบนะคะ
อืม
หนูก็นวดไม่เป็น
แต่ถ้าผู้ชายอย่างเราอะ
หนูก็นวดเท่าที่
ถึงบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าก็ต้องนวด
ดูแล
เพราะว่าพวก
แต่ถ้าไม่ทำ
วันหนึ่งเราโดนฝุ่นโดน
ยังไงก็ไม่เก่ง
ไป
ละออง
นะ
ล้างมาล้าง
อะค่ะ เราล้างหน้าด้วยโฟมอย่างเดียวมันไม่ออกหมด
ใช่ ต้องฝึกค่ะ
แต่ใช้โฟมเนี่ยใช้โฟม
นะคะ มันต้องใช้ตัวนี้ด้วย
อย่างเดียว นี่
คนเกาหลีจะให้ความสำคัญในการดูแลผิวหน้ามาก
ทำแบบนี้เราใช้โฟม
เขาถึงจะมีเซตเนี่ยมี
แต่ถ้าเราจะขายอ่ะก็ต้องฝึกนะจ๊ะ
สี่หลอดในการบำรุงผิวหน้า
เราจะดุขึ้นเรื่อยๆเพราะเราอะ
เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดไม่ถึงต่อให้เราลงครีม
step เดี๋ยวจะ up ขึ้นเรื่อย
เราต้อง
กระปุกละหมื่นนะคะ
เราต้องซื้อไปแล้วก็ทำตัวเองให้ดี
มันก็ไม่ลงแต่ถ้าเราทำความสะอาดดี
คนถึง เขาถึงจะเชื่อจริงไหม
ลงครีมถูกๆก็ลงค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ถ้าเรายังอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยคงไม่ซื้อ
ขอโทษทีนุ้ย พี่ช่วย
ผมต้องลองแบบที่คุณทำเมื่อกี้นะ
ค่ะ
อะไรนะอีกสองตัวเลย
ค่ะ
เห็นไหมเขาก็ไม่ได้ยกกระชับไม่ได้ทำอะไรเขาแค่ทาเฉยๆ
อืม
แต่ถามว่าทำไมมัน feel ไม่เหมือนเราทำเองกับมีคนทำให้ of course คนทำให้สบายกว่า เพราะฉะนั้น สินค้าของเราคือต้องกลับไปแล้วซื้อใช้ทดลองแล้วต้องกลับไปได้ใช้จริง ถ้าคนอยากจะนวดต้องเป็นอาชีพอย่างนั้นคือต้องไปเรียนให้มันจริงจัง
อืม
ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดเป้าหมายของเราอะเราไม่ได้เป็นคนมือนวดอาชีพ พลอยพูดแล้วตั้งแต่พลอยทำ Atomy มาพลอยยังไม่เคยนวดหน้าใครเลย นวดแต่มือตัวเอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหา way ในการที่จะทำเมื่อเราเลือกที่จะทำ way เนี้ย เราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการที่ เราใช้ เราพยายามฝึกอะค่ะแม่แล้วเขาก็ใช้ได้เหมือนกับเรา เพราะจริงๆพลอยก็ใช้ทุกวัน
อันนี้ใช้อยู่ทุกวัน
ใช่ อ้าว คนน่ะรู้ไหมว่าเวลาคน Atomy เขาดูกันยังไงว่าคนคนนี้พูดหรือหลอก ดูที่หน้า
นี่ก็ ใช้โฟมแต่ก็รู้สึกว่าฝ้ามันจาง
จริง เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ถ้าเราใช้จนถึงจุดจุดหนึ่งที่คนทักว่าผิวดีหน้าดีอะแสดงว่าคุณใช้ถึงแต่ถ้าเมื่อไหร่อะเรา
จาง
แนะนำสินค้าแต่เมื่อมีคนทักว่าไม่มีคนทักเราหน้าเปลี่ยนเลยเนี่ยแสดงว่าเราจะขายของลำบากละ เพราะหน้าเราไม่เปลี่ยนเขาก็จะบอกไปดูแลหน้าตัวเองก่อน
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะวินัยสำคัญความสม่ำเสมอสำคัญและต้องพัฒนานี่คือเรื่องสำคัญ
อืม แต่ถ้าเราหน้าเรายังไม่ดีไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่
พลอยคิดว่าการที่ เรานวดหน้า นุ้ยไม่ได้นวดดีถึงขนาดนั้นตามก็แค่นวดตามเท่าที่นุ้ย skill ได้นุ้ยไม่ได้จบนวด
ใช่
แต่นุ้ยทำกับหน้าตัวเองบ่อยๆทีนี้ feeling มันก็เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมไม่เหมือน เวลาใครมาทำให้เรากับเราไปทำให้ใครชอบอันไหนมากกว่ากัน
เขาคือเราความรู้สึกเขามาทำให้เราเนี่ยมันรู้สึกมันจะนะแต่เราไปทำเอง
ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้น
มันทำไมมันไม่
ถ้าไม่ฝึกไม่เริ่มไม่ทำอ่ะยังไงก็ยากหนูบอกเลย ต้องทำ แล้วลูกค้าซื้อไปทำให้ได้ไหมได้แต่ต้องใช้ ต้องใช้
แต่คุณตาเขาทำได้แล้วนะเขาก็
อ่า
ทำลูกค้า
นั่นแหละคือความเก่งของพี่ตา
อ่า
เขาก็ต้องอยากทำเพราะว่าพี่ตาเขาก็แบบต้องมีลูกค้าใช่ไหมคะต้องมีคนนวด
ลูกค้าลูกค้าก็เยอะนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นแม่ต้องไม่ยอมแพ้พี่ตานะ
ไม่
เริ่มอุ่นๆไหมคะ
ไม่คนละ คนละแบบกัน
เริ่มอุ่นๆไหมคะ
อันนี้เช้ามามุ่งอยู่กับใส่บาตร
อันนี้ใช้กับ process กลางคืน
ยัง
อันนี้กลางคืน เนี่ย process นี้ใช้เฉพาะกลางคืนนะคะ ใช่วันละครั้งเอง แต่โฟมอะตอนเช้าล้างโฟมอย่างเดียวเอง
อันนี้ตัว ล้างหน้าก็
ทำความสะอาดผิวค่ะ
ล้างหน้าก่อน
ไม่ไม่ค่ะก่อนโฟมค่ะ
โฟมไงตัวเนี้ย
ใช่ใช้เฉพาะตอนเย็นเอง
แต่แม่ไม่ได้ซื้อไปไง
ซื้อ
ไม่ซื้อ
ถ้าทำนะน่าจะสว่างขึ้นหนึ่งเฉด
มันอยู่ในกล่องใน 4 เซตน่ะ
อืม
ก็
cleansing น่ะ
ตามาแล้วไงเมื่อวันนั้น
อืมเขาให้ไปตั้งเป็นปีแล้ว
แต่ไม่ได้ใช้
ไม่เพราะถ้าใช้ถ้าแค่ cleansing
เขาให้ตั้งแต่มาทีแรกอะแต่เราไม่
อ่า บอกว่าถ้าใช้ตั้งแต่วันแรกน่าจะสว่างขึ้นหนึ่งเฉด จริงน่าจะสว่างขึ้นหนึ่งเฉดจ้ะแม่
เหรอแต่ใช้แต่โฟมใช้โฟมใช้ล้างหน้าเช้าเย็นเลย
ใช่ อืม
เช้าตื่นนอนมาล้าง
ต้องให้ถึงทั้ง cleansing แล้วก็ถึงทั้งบำรุงแล้วก็กินให้ถึงหน้าก็จะเปลี่ยนผิวก็จะเปลี่ยนนุ้ยเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนี้
อืม
เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนี้แต่ทุก
หน้าอย่างกับผู้ชาย
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนบอกแล้วว่าสิ่งสำคัญของการทำอะโตมี่คือต้องใช้ ต้องกินต้องใช้ให้ถึงแล้วจะดี แม่ต้อง ทำให้สวยอะเป็นสาวพันปีเธอแบตหมด
จริงๆอ่ะถ้าเราซื้อไปแล้วใช้เองเราจะรู้น้ำหนักมือเรา
แม่ใช้ แนะนำ
แล้วมันจะเพลินแล้วเราจะรู้ว่า พอเราวนไปเจอหัวสิวว่าต้องผดตรงไหนอะเราก็จะวนอยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่ามันจะรู้
น้องสาวที่พามาเขาเป็นเม็ดเล็กๆเยอะอะเล็ก
อืม
เหมื
เดี๋ยวเขาก็หาย
อนสิวเนื้อ
ถ้าติ่งเนื้อมันต้องจี้แต่อันนี้คือผิวขยะผิวมันแค่เป็นฝุ่นค่ะฝุ่นมันเข้าไปอยู่ตามรูขุมขนอันนี้มันดึงออกได้
เขาเป็นแถวหน้าผากเนี่ย
อ่ะผมปิดฝุ่นไง
วันนั้นพาเขามา แล้วเขาซื้อไปชุดหนึ่งน้องสาว
ต้องมาเป็น
นั่นแหละซื้อเสร็จใช้ไหม
เจลใสๆ
นะเขาซื้อเขา
ใช้ไหม
ขจัดคราบ
ก็ใช้อยู่นะ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวก็รอดูผลค่ะ
ขจัดเซลล์ผิวที่เสียนะคะเสื่อมสภาพให้ออกมา
แต่ก่อนที่จะไปกับคนอื่นอ่ะ เราก่อน
ที่จริงวันนี้เขาจะมาด้วยเขาอยากจะมานวดด้วยแต่พอดี
ทำให้เกิดผิวใหม่ ตัวนี้ถ้าเราวนไปเรื่อยๆมันจะออกกลายเป็นขุยอะค่ะเป็นเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพหลุดออกมา
สามีเขาอยู่มาไม่ได้
หนูก็จะแนะนำลูกค้าว่าถ้าเกิดจะให้เทสสินค้าจริงๆอ่ะให้ลูกค้าลองทำเอง
เพราะมันก็จะทำให้ ควบคุมความมันแล้วก็ผู้หญิงทาตัวนี้ก็จะเจ็บ
เขาทำเอง เขา
ไม่
ด้วยนะคะ
ก็
แบบนั่งทำดูอะไรเงี้ย
ผู้หญิงทนได้
จะได้แบบสอนไปเลยว่าทำถูกไหมจะได้ดูไปด้วยลูกค้าทำถูกไหม
แต่ตัวนี้ต้องวนเป็นวงกลมนะคะถึงจะออก สังเกตของเราจะไม่มีเม็ดบีดเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำลายผิวหน้าไม่กระตุ้นให้เกิดสิว
อืม
แต่คนที่มีสิวทำได้ไหมอาทิตย์นึงก็ทำแค่2วันก็พอค่ะไม่ต้องทุกวัน นี่เขาวนดิบอย่างเดียวหน้าก็ใสขึ้นมาอีกสตองแล้ว
แค่ใช้ดีฟตัวเดียวหน้ามันจะสว่างขึ้นมาหนึ่งเฉด
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่า คนไทยส่วนใหญ่น่าจะหมองเพราะว่าเรามีฝุ่นควัน
อืม
แล้วเราไม่ค่อยดูแลค่ะมันก็จะสว่างแหละแต่ว่าคือสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องใช้ แม่เชื่อหนูใช้ดิ ใช้
แต่นี่แม่เขาหน้าดีขึ้นมาจากครั้งแรกที่เจอนะ
ดีแล้วเออ สวยขึ้นไหมกินฮีโมฮิมยัง
ฮะ
กินฮีโมฮิมยัง
ก็เอาไปให้แหละ
เอากินจี้
ลูกชายก็เอาไปให้
อุตส่าห์ ได้จากลูกชายเราต้องกินนะเราจะอยู่เป็นพันปี
เขาไปให้ กล่องเล็กอ่ะ
อ๋อ ต้องซื้อกล่องใหญ่แล้วมั้งครับพี่คณิน
เขาบอกก็ยังไม่มีปัจจัย <laughs> ไม่เอาเอากล่องเล็กไปก่อน
รีบนะวันที่1กันยานะมี challenge แล้วนะ วันละ2ซอง
ใช่1 กันยา
1 เดือนได้วิตามินซีหนึ่งครั้ง
นุ้ยลงทะเบียนยังอะ
ยังเลยเดี๋ยวจะลง
กดลิงก์ไว้ลงอะ
ค่ะ
รีบลงทะเบียนนะลูก
ค่ะ
ได้ฮีโมฮิมฟรีหนึ่งกล่องฉันนะมึง
ใช่ ก็ทุกวันนี้ก็กินวันละ2ซองอยู่นะ
อย่าลืมถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะ จะบอกว่าเมื่อก่อนนะนุ้ยก็ไม่กินนุ้ยคิดว่ามันขม แล้วก็คิดว่ามันแพง แต่พอเอิญช่วงนั้นรู้สึกสุขภาพไม่ดีกินไปแป๊บเดียวเป็นมะเร็งปากมดลูกที่หนูบอกอะ พอผ่าตัดเสร็จเราก็เดินได้คล่องแคล่วเลย
ไม่คุยกันเลย คุยแผลมาได้
แผลจะหายเร็ว
พี่คุยหนูจะฟัง
โอเค ได้
Yes อันนี้
พรุ่งนี้คุณนัทไปด้วยบริษัท คุณนัทวันนี้เคลียร์บัญชีบริษัท
อืม
แต่พรุ่งนี้
ครับพี่
คุยกับ บัญชีด้วยเนาะ
ครับ
ก็โอเคนะดี
ครับ
เออ
ของไอน่าจะได้เอกสารอาทิตย์หน้า
โอเค
เพราะว่าคืนนี้ยื่นเอกสารใช่ไหม
โอเค
นักบัญชีน่าจะเสร็จของไอประมาณวันพฤหัสอ่ะเดี๋ยวพฤหัสตอนเช้าไอก็จะเข้าอีกรอบหนึ่ง
แต่เธอต้องเช็คกับพี่เคน เราว่าว่างเมื่อไหร่เขานัดลูกค้าอยุธยา
อืม
ขอนแก่นไม่ใช่เหรอ ถ้าแบบนี้เราไปโคราชเราไปขอนแก่นต่อก็ดีนะ
อืม เดี๋ยวให้เช็คก่อน
เข้าใจปะ
ไปเมื่อไหร่อะพี่พลอยขอนแก่นอะ
เนี่ยลูกค้ามีขอนแก่นกำลังพยายามจะนัดอยู่แต่ว่าต้องไปโคราชอยู่แล้วไงจะเก็ตออกแล้วไงแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ไปโคราชวันไหนอะคะ
โคราช29
อืม
โคราชมีบรรยายอะไรไหมครับ
ปกติค่ะเหมือนที่เนี่ยค่ะ
อืม เออจะได้ให้
พี่ต้น ลงผิดวันเปล่าวะเนี่ย
อันนี้อย่าถูจนหน้าแห้งนะคะ
จะได้ให้ทีมงานเข้าไปด้วย
ได้ค่ะพี่ต้น
เมื่อกี้เรียกอะไรนะ
ตะกี้เหรอคะตัวนี้เหรอคะ
ใช่ไหม
เป็นเจลค่ะเป็น peeling gel ขัดผิวค่ะ
สองแล้วนะ
ค่ะสองแล้วค่ะ เป็นตัวที่แบบว่าเอา ครีมเอาผิวที่เสื่อมสภาพออกมา
ไม่ต้องทำทุกวันใช่ไหม
จริงๆเซตนี้สามารถทำได้ทุกวันค่ะ ถ้าเราทำ3วันติดกันเนี่ยค่ะหน้าเราก็จะเปลี่ยน สังเกตได้ว่าคนรอบข้างก็จะเริ่มทักอะค่ะ ตอนแรกๆนี้ไม่เชื่อนี้ก็เลยลองทำดู ก็โอเค พอเสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะใช้โฟมของเราอ่ะจะนุ่มนะคะเราสามารถเป็น after shave แบบโกนหนวดได้ด้วยนะพอกไว้ฟองมันแล้วนุ่ม แล้วก็บีบอารมณ์บีบแค่นี้ค่ะ เป็นเม็ดข้าวโพดนิดนึง แล้วเราก็ตีกับน้ำนะคะตีให้มันเกิดโฟมแต่จริงๆมันมีเครื่องตีโฟมนะคะ ในวันนี้ไม่ได้เอามา มันจะให้โฟมนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะในนี้มีสมุนไพรความซางควานสมุนไพรจีนนะคะ คือการล้างหน้าตัวนี้ฟองจะนุ่มหอมแล้วก็หลังล้างหน้าค่ะเขาจะ หลังเราล้างหน้าเสร็จมันก็จะยืดหยุ่นไม่แห้งเอียด ไม่ตึงอะค่ะ ผิวจะ smooth ดี แต่ตัวนี้ต้องพอกทิ้งไว้หน่อยนะคะเราค่อยล้างออกนะ ให้ตัวสมุนไพรมันซึมเข้าสู่ผิวอะค่ะ ตัวนี้สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะแต่ถ้าเราอาบน้ำมันก็จะมีความเปลืองหน่อย
จะไปขอนแก่นเหรอ ไม่ฉันจะหาลูกค้า ไหนก็ไปโคราชนะจะเย็น
ก็ไปโคราชก็เลยไปขอนแก่นสิ
อาจจะไปก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยลงมาโคราชแล้วก็ลง เดี๋ยวจะถามลูกค้าก่อนนะได้หรอ นี่หนูอยากไปขอนแก่นเหรอ
<laughs> เคยไปหนเดียวเอง
อ๋อไม่มีลูกค้าเหรอ
หนูยังไม่มีลูกค้าต่างจังหวัดเลยมีแต่การกับระยองเนี่ยหนูก็พยายามบีฟทีมอยู่
ซูม
ตูมอย่างที่พี่พลอยบอก
สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นเหรอ
เป็นไงบ้างพี่สบายไหม
อืม
มันก็อาจจะมี
เพิ่งตื่นใช่ไหม
แสบๆคันๆนิดนึง เย็น
อ๋อ
มันเย็น
ถ้าบางคนที่แสบคัน
ๆบางคนอาจจะแสบ
ไม่จะถามว่า
บางคนที่แสบคันก็เพราะอาจจะแบบว่ามีสิ่ง
แต่ไม่ ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีนะพี่เนาะ
บางคนอ่ะที่แสบคันเพราะเขาไม่มี
ของผม เย็นเย็นก็เย็นดี
ใช่เย็นๆใช่เป็นไงพี่แบบชุ่มชื้นแบบสบายหน้าไหม
อืม
ครับตัวนี้เป็น สี่ขั้นตอนเนาะตัวนี้เขาเรียกว่า Evening Care 4 Set นี่ครับ สี่ขั้นตอนเนี้ย ว่าเขาเอาอะไรให้พี่บ้างนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าชุดสปาหน้า365วัน ทำได้ทุกวันพี่ตัวนี้ก็คือ สกัดจากสมุนไพรสดทุกตัวเป็นออร์แกนิกทุกตัว นะครับตรงนี้
พอใช้อันนี้ให้หมด
เนี่ย
29อ่ะ29มันอยู่โคราชค่ะ
อันนี้คือcleansing เนาะ
ใช่มันจะได้บวกหนึ่งลบหนึ่ง
อันแรกก็คือเป็น deep cleanser ที่ทำให้พี่เป็นตัวนี้
สามนะใช่ไหม
ใช่
ใช่
จ้ะ
สามตัว
โอเคค่ะ
สามตัวมันทั้งหมดมี4ตัวพี่
อ๋อ
4ตัวนี่ครับมี deep มีโฟมมี peeling แล้วก็มีมาชุดหนึ่งจะมีประมาณนี้ครับ
นี่อยู่ในชุดหนึ่ง
ในชุดหนึ่ง4หลอดเขาเรียกว่า4ขั้นตอนนะครับ แล้ว deep cleanser ขั้นตอนแรกก็จะเป็น deep cleanser นะครับ
อ่า
เป็นสารสกัดจากโสมใบแปะก๊วยน้ำชาเขียวแครอทวิตามินอ e นะเพิ่มในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกนะตัวนี้ บนไม่ได้ใช้ได้ ทุกเพศทุกวัยนะพี่นะ เป็นนวดเบาๆขณะที่หน้าแห้งล้างด้วยน้ำสะอาดน้ำอุ่นได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวที่2โฟมนะตัวนี้โฟมก็คือ มีส่วนผสมของโบต้ากูแคนครับสกัดจากสมุนไพรถังเช่าสีทองนะและพวก เห็ดกระถินพิมานตัวนี้ ทำความสะอาดหน้านะครับล้างด้วยน้ำสะอาดออกนะครับตัวนี้ขั้นตอนที่2นะขั้นตอนหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก 5-10 นาที นะครับตรงนี้ ก็คือขั้นตอนทั้งหมดเลย4ขั้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 40-50 นาทีได้ครับ ส่วนตอนที่2เป็นตัว peeling นะครับเป็นพิงริวเจ ลง peeling ไปยัง
ลงเรียบร้อย
ลงตัวนี้คือเป็นตัวเขาเรียกว่า ขัดเซลล์ผิวที่ตาย ที่เราทาแป้งหรือทาอะไรที่มันลอยอยู่บนใบหน้าให้มันออกนะครับตัวนี้ ก็คือ ตัวนี้ก็ หมุนไปเรื่อยนะครับจากครีมใสๆนะครับไปจนเป็นแห้งแล้วก็จะมีขาวๆออกมาอันนี้ก็คือผลิตจากตัวสกัดจากเปลือกส้มนะครับ แล้วก็รากชะเอม
อืม
คือเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับจากพืชทั้งหมดนะครับซึ่งสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยพี่ นะ สุดท้ายนี่เป็นมาร์ค เพื่อยกกระชับนะครับทำให้หน้า เต่งตึงเนาะตัวนี้ มาร์กนี่ก็อาจจะใช้ร่วมกับครีมบำรุงก่อนนอนได้พี่ หมายถึงว่าตัวนี้ก็คือทาครีมบำรุงเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมามาร์กหน้า นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ครีมบำรุงเนี่ย ลง ผิวเรา ได้อย่างดียิ่งขึ้นนะพี่ตัวมาร์กตัวสุดท้ายหรือถ้าเราไม่ได้ลงครีมบำรุงเราก็สามารถได้
ต้น
นะครับ
เส้นหน่อย
ตัวนี้ก็สกัดจากใบบัวบกนะพี่นะ แล้วก็ผงอเมทิสและผงหยก ใคร
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำตบค่ะ
ตัวนี้คือลงครีมบำรุงหลังจากที่เราเสร็จ 4 ตัว
เป็น essence กับโทนเนอร์
ใช่เป็น essence toner ตัวนี้เป็น
คาปิบาร่า ระหว่างรอทุกคน
ตะกี้หลังเช็ดหน้ามือแห้งตึงใช่ไหมคะ
ครับ
โฟมให้ความชุ่มชื้น
เนี่ยพี่ 4ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนแรกก็ทำความสะอาดผิวนะให้อาหารผิวนะครับ ขั้นตอนที่2ก็คือดูแลขุมขนกำจัดสิ่งสกปรกก็คือ foam cleanser ส่วน step 3ก็จะเป็น peeling gel กำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแล้วก็ บำรุงสภาพผิว ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการดูแล รูขุมขนยกกระชับนะครับตัวนี้ 4ขั้นตอนนะพี่ แรกๆเราสามารถทำได้ทุกวันนะพี่นะ ทำได้ทุกวันได้เลย
อันนี้แอมพูอะค่ะที่บอกมันเป็นเซรั่มเข้มข้นค่ะ
ครับ
จะใช้ 5 ต่อ
ประมาณนั้น
ตัวนี้ที่บอกนะคะจะบำรุงล้ำลึกก็ในเรื่องริ้วรอยค่ะ ช่วยในเรื่องริ้วรอย
รอยหน้าผากเนี่ย
ได้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ต้องทำทุกวัน
ถ้าตรงไหนที่เราเป็นรอยเยอะๆเราก็เนี่ยค่ะนวดนวดให้มันครีมมันซึมลงไป
4 โมงออกมั้ง
ต้องรีบแล้วล่ะ แต่ของเราใกล้แล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องเข้าชลบุรีแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วอะ
14 15เดี๋ยวพี่เข้ามา2 คน
มีเข้าชลบุรี
ครับ
อือหือ ชลบุรีมันอยู่ตรงไหนเหรอพี่พลอยของพี่พลอยอะ
ในเมือง
อ๋อ ที่หนูเห็นเป็นห้องตึกนั่นปะ มันเหมือนมันมีสองห้องเนาะ
ไม่ไม่ไม่ห้องเดียวคนละที่อันนั้นมันแยกบ้านสวน
อ๋อ
นี้อยู่ทางไปนี่ถนนเส้นที่มันล้อทะเลขึ้นมา
อ๋อ
จากกรุงเทพอะลูก ที่เขาเข้า
อันนี้คือเราทาบำรุงนะคะที่บอกว่าทาจากเหลวให้เข้มข้นสุดอะค่ะ แล้วเราค่อยมาเพราะว่ามันจะกักเก็บความ ชุ่มชื้นของครีมอะค่ะให้มันลง สู่ผิวชั้นลึก มาจากปทุมวันนี้รถติดไหมคะ กลางวัน
ตั้งแต่6 โมงเช้า
อือหือ
ติดตอนเช้าวันจันทร์เนี่ยนะมันจะติดเยอะ ต้องมาตี 4
อือหือ พี่พูดเล่นใช่ไหม พี่กำลังพูดเล่นกับหนูใช่ไหมตี 4เนี่ย
ไม่เล่นนะผมมาเลยแหละติดอยู่ ถ้ามา6 โมงเช้าปุ๊บมันจะติดแถวดอนเมือง
อืมแต่ที่นั้นติดจริงๆอะค่ะพอ6:30อะเนาะ
ไม่รู้เขาตื่นกันกี่ทุ่ม จะถามเขาเดี๋ยวเขาจะถามกลับ
แต่โทเวไม่อยากขึ้นนะ130แล้วมั้ง
130มันไม่อยู่ไหน
นี่อยู่แถวนี้แหละค่ะบางนา
อืม ผมมาอยู่นี่เมื่อ2 ปีที่แล้วก็ มา2 ปีเหมือนเต็มๆมาแทบทุกวัน
มาส่งเขา
แถวน้ำแดงนะเพราะผมทำหมอเสง
อ๋อทำหมอเสงหมอเสงตรงรังสิตก็มีนี่
ตอนนี้ผมอยู่ตรงนั้น
อืม
ตอนนั้นก็มาทุก อาทิตย์ละ2-3 ครั้งที่น้ำแดง
อืม
ก็มีสาขาอยู่ตรงนั้น ผมทำทีมไง
อืม
อืม
ทำงานทำทีม
ทีมไม่เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยอยู่เหนื่อยกับคน
แสดงว่าพี่ถึงจุดนั้นแล้ว <laughs> ถ้าพูดประโยคเนี้ยถึงจุดนั้นแล้ว
เป็นอะไรนะ
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ผมทำมา16 ปีแล้วผมไม่พลาดเลย
กี่ปีนะคะ
16
โอ้ก็นานอยู่นะ ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นเพราะฉันหิวแหละ ฉันเลยเป็นคนไม่มีแรง ฉันน่าจะหิวแหละ
ฮะ
ฉันน่าจะหิว ฉันก็เลยเหวี่ยงมีแต่
เวลาทามาต้องทานานๆเลยนะคะ
โอ้โห แข็งนะเนี่ย
ก็ใช่สิเป็นคนทำงานทำการนะเนาะ
ถ้านานมากเดี๋ยวจะไม่รอดหน้า
เข้าใจคนทำงานปะล่ะ
อันนี้ที่ขาวใช่ไหมเป็นที่ขาว
ใช่ค่ะมาหน้ากากอะ
เหนื่อยมากเลย 2 อาทิตย์นี้
จริงๆ overnight mask ได้เลยนะ
เออ
เหนื่อยมากเหนื่อยแบบ
ใช้แรงใช้สมองเยอะไง
จริงๆนึกว่าตอนพูดจะไม่เหนื่อยเอาจริงๆเหนื่อยนะ
เครียด
เหนื่อยแล้วก็ซูมเยอะด้วยช่วงเนี้ยซูมซูมซูมเดี๋ยวก็ซูมเดี๋ยวก็ซูม
อืม
ซูมไหม
แต่ยุ้ยว่าพี่พลอยอะพูดเก่งพูด
ลอง
เออเดี๋ยวลองดู
แล้วฟังมันเพลินดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดู
ได้
เขามาอย่างพี่แกม
ยังเลยเอาพี่เขาก่อน พี่เขาจะดู เรื่องเงินทองทองเงินเงินทองทอง
ถ้าทำหมอเสงได้ทีขนาดนั้นทำอะไรไม่ยาก
ไม่อยากรู้หมอเสงนี่เขาทำเป็นแบบไหนอะคะพี่หนูไม่เคยเห็นของเขาเลย
ระบบ
2 5 6 10กี่ชั้นกี่เวลกี่อะไรเงี้ยค่ะพี่
หมายถึง
หมอเสงอะ
แผนการตลาดค่ะ
ไปได้3ช่องทาง 4ช่องทางคือขายปลีก
อือฮึ
ซื้อมาขายไป แล้วก็คอมมิชชั่นก็มี3ช่องทาง คนละพันถึง20,000 3%อันที่2ก็มีรายได้ 10% ที่3ก็มีเงิน action
อืม ต้องสมัครคนอย่างนี้ไหมคะ
อะไรนะ
มันต้องแบบกี่สายงานเนี้ยค่ะมีสายงานไหมหรือยังไงคะ
ก็ใช้แผนไบนารี่
อ๋อ binary เหมือนกันจำกัดชั้นไหมคะ
ไม่จำกัด
อ่าโอเค
ลึกกี่ชั้นก็นับหมด
อ่าแล้วต้องรักษายอดไหมคะ
ไม่ต้อง
อ่า
300คะแนนส่วนตัวเต็มแล้วเต็มเลย ก็ตอนนี้
อ่า
ต่ออายุ150 บาท
อืม
เมื่อก่อน100เดียวนี่ก็เพิ่งขึ้น
เนี่ยคือ อ๋อ
มาปีนี้
แล้วถ้าเกิดเดือนนี้หนูไม่ซื้อแล้วคนข้างล่างหนูซื้อหนูได้รับค่าคอมไหมคะ
แล้วมันก็ ได้
อ่าโอเค
มันมี matching นะ matching อะไรได้ไอ้ ยอดขายส่วนตัวเราก็ไม่ใส่ matching
สูงสุดต่อวันได้กี่บาทคะ
ฮะ
สูงสุดต่อวันจะแมทได้กี่บาทคะ
20,000
20,000โอเค
วันละพันขั้นต่ำ
อ่าฮะ
ถ้าครบเงื่อนไขก็จ่ายวันละพันถึง20,000ที่ทำทีมเนี่ยคะแนนที่ไหลขึ้นมาก็นับให้หมดละ คะแนนทีมฝั่งซ้าย ถ้าวันนี้คะแนนทีมฝั่งซ้าย 6,000 คะแนนขวา 6,000 คะแนนก็รับ 20,000
อืม
ครับ
ที่เหลือที่ร้อนไปนั่นก็เป็นกำไรบริษัท
อ๋อ
เหมือนกัน